มาเที่ยวที่ไร่นี่ครับ แล้วก็ หมามาเห่า ตัวอะไรไม่รู้ครับดูครับ น่าจะเป็นตัวนิ่มนะครับ หรือว่าลิ่นบ้านเรานะครับ แต่มันเข้าไปใน รากไม้นะครับ ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ ยืดเข้าไปดูนะครับ ดูครับ มันอยู่อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้ ตอนนี้ดูๆแล้วน่าจะ ประมาณ สามสี่ กิโลครับ ผมถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเป็นความรู้นะครับ ว่าเป็น ตัวนิ่มมันอยู่อย่างนี้ครับ ตัวนิ่มมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆทุกคน ผมไม่ได้ลงคลิปมันมันนานแล้วครับ เพราะว่า หมาของผมมัน ตายไปหมดครับ เพิ่งเอาหมามาใหม่ครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ มาเจอครับ แล้วก็มาเห่าที่ เอ่อ โกนไม้นี่นะครับ กวางไม้นี่นะครับ ตัวใหญ่เลยทีเดียวครับตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เห็นมันเท่าไหร่นะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ดูเป็นความรู้ครับ โอ้โห เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ